ทำยังไงดีเลออน
บ้าจริง โดนล้อมไปซะแล้ว ไปเร็ว ไปหลบในนั้น
ลีออน ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะ ว้าว ลูกสาวผู้น่ารักของท่านประธานาธิบดีพกอาวุธมาเต็มสูบเลยนะ
หยาบคาย ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนกล้าพูดกับฉันแบบนี้เนี่ย นายเป็นใคร
ขออภัยขอรับองค์หญิง แต่ตามมารยาทเนี่ย สาวน้อยควรจะแนะนำตัวเองก่อนที่จะถามชื่อคนอื่นเขานะครับ
ฉันชื่ออาร์ตลี่ เป็นลูกสาวประธานาธิบดี
เธอก็ นายรู้ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง เธอยังน่ารักดีอยู่
ช่างมันเถอะ รู้สึกว่าคนที่นี่จะมีอาการชัดเจนก่อนที่จะกลายเป็นพวกนั้นเสมอ
ดูสิ
แอชลีย์ไปอยู่ข้างบน
โอเค ได้เวลาเริ่มเกม